สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้กำลังอยู่ที่อ่างเก็บน้ำ ห้วยมะนาวนะครับ ห้วยมะนาวจังหวัดเชียงใหม่อำเภอแม่วางนะครับ อยู่บนสันเขื่อนครับ ข้างล่างก็มีร้านอาหารให้นั่งเยอะแยะมากมายนะครับตอนนี้ เรากำลังเดินทางเข้าไปข้างในนะครับ แต่เราก็จะไปกลับรถข้างหน้า ข้างในก็จะมีร้านอยู่สักประมาณ 3-4 ร้านนะครับ แต่ข้างนอกก็มีเยอะมาก เดี๋ยวลองขับรถไปดูเล่นๆนะครับ มาทักทายกันนะครับ ใครอยากมาเที่ยวก็มาได้นะครับ ที่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ นะครับ มานั่งเล่นมาชิมอาหารได้ครับ ขับรถเล่นก็ได้ครับ ตอนนี้เราจะขับรถเล่นกันนะครับ ไปกันเลย อ่างเก็บน้ำห้วยมะนาวนะครับเปิดมานานแล้วครับ ตั้งแต่ 30 ปีที่ผ่านมาแล้วได้มั้งครับ ก็เคยมีหญ้าขึ้นรกแต่ตอนนี้พัฒนาให้ ดูสวยงามนะครับ จะเห็นว่า ทางขวามือก็จะมีร้านอาหารอยู่นะ ผมใช้ขาตั้งกล้องแบบง่ายๆ วางไว้หน้ารถนะครับ ก็ อาจจะมี อาการโยกนิดหน่อยก็ไม่ว่ากันนะครับ นะครับ ข้าง ขวามือเนี่ยก็จะมีร้านอาหารอยู่นะฮะ ข้างหน้าเรา ก็จะประเภทอาหารกุ้งเต้นนะข้างในเขาเรียกว่ากุ้งเต้นหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ปลาทอดกุ้งเต้น นั่งเรือนบนแพนะครับ จอดให้ดูนิดหนึ่งก็ได้ครับ นี่ครับ จะมีกุ้งเต้นมีแพมี เดี๋ยวซูมก่อนนะ นะครับ มีอยู่ 2-3 ร้านนะครับ ข้างในนี้นะครับ นั่งเล่นได้ แต่ถ้าไปตรงไปสุดๆก็จะเป็น เขาเรียกอะไรฮะ อนุสาวรีย์พระนเรศวรนะครับ เคยเสด็จมา ตอนนั้นเขาออกรบมาถึงมาพัก เสด็จ พำนักที่นี่ก็เลยสร้างเป็นอนุสาวรีย์ไว้นะครับ ก็จะกลับรถตรงนี้แหละครับ ตรงที่ข้างหน้านี้แหละครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ก็จะมีนักท่องเที่ยวอยู่พอสมควรนะครับ นี่ครับข้างหน้านั้นคืออนุสาวรีย์นะครับ ร้านอาหารตรงนี้ก็ชื่อตามป้ายนะครับ ครัวเกาฉำฉานะด้านซ้ายมือนะครับป้ายสีขาว ส่วนป้ายสีแดงด้านขวาก็ ร้านอาหารครัวเดือนเพ็ญนะครับกุ้งเต้นแพริมน้ำ ใครอยากจะไปก็ เชิญตามสบายนะครับเดี๋ยวเราจะกลับรถตรงนี้เนี่ยส่วนข้างบนนี้เป็น นี่ก็เป็นอนุสาวรีย์ พระนเรศวรนะครับตรงที่ช้างอยู่นะครับเนี่ยขึ้นบันไดไปแต่ผมจะกลับรถตรงนี้นะครับ วันนี้อากาศเย็นสบาย มีเมฆนิดหน่อยครับ ฝนยังไม่ตกครับ ขับรถเล่นสบายมาก เดี๋ยวรอรถมาก่อนนะครับกำลังมีรถมาอยู่นะ ครับเนี่ยถ้าใครจะไปเที่ยวในร้านอาหารก็ตามรถคันนั้นไปได้นะครับ ส่วนเราก็ กลับรถแล้วก็ไปดูร้านอาหารข้างล่างว่ามี หลายร้านไม่เยอะกว่าข้างในนี้นะครับข้างนอกจะเยอะกว่า แต่ตอนนี้มันประมาณเที่ยงครึ่งยังไม่ค่อยมี นักท่องเที่ยวเยอะเท่าไหร่นะครับส่วนมากก็จะเป็นเจ้าของร้านมาจะเตรียมสถานที่นะครับ นักท่องเที่ยวก็อาจจะมาช่วงบ่ายๆหรือว่าช่วง ใกล้ค่ำนะครับไปนั่งดื่มนั่ง ชมวิวกัน แต่วันนี้เป็นวันเสาร์ก็อาจจะมีมาบ้างนะครับมา ช่วงเช้าบ้างนะครับ ช่วงนี้เขายังไม่ปล่อยให้ตกปลานะครับเพราะว่ามันเป็นฤดูปลาวางไข่นะ ขับรถเล่นครับจากนี้ไปจะไปเที่ยวต่อที่ขี่ช้างล่องแพหรือว่าเที่ยวน้ำตกบน ตำบลแม่วินนะครับจากนี้ไปก็ประมาณสัก15 กิโลนะครับมีน้ำตก มีขี่ช้างล่องแพ แต่ถ้าช่วงน้ำฝนตกเยอะๆเขาก็ไม่ให้ล่องเหมือนกันเพราะว่า มันมีอันตรายนะครับน้ำมันเยอะนะ ถ้าเป็นหน้าแล้งก็ไปได้ครับ เก็บน้ำนี้ก็ไว้สำหรับใช้เป็นชลประทานให้กับคนที่ ทำสวนลำไยทำสวนอยู่ข้างล่างด้านขวามือล่างนะครับ ไปถึงหมู่บ้านหลายหมู่บ้านด้วยกัน น้ำไม่แห้งนะครับที่นี่ครับ นะฮะจะเห็นว่าด้านซ้ายมือเราก็จะมีร้านอาหารอยู่เยอะแยะนะครับ อันนี้ร้านแรกชื่อร้าน Mountain View นะครับจะมีแขกรู้สึกวันนี้แขกจะเยอะกว่าร้านอื่นนะฮะ จะเป็นนั่งทานกาแฟชมวิว ชมวิวนิดหนึ่งนะครับเนี่ยจอดให้ดูนิดหนึ่งก็ได้ครับ จะเป็น นั่งเล่นริมน้ำนะครับเป็นกาแฟเป็น สนามเด็กเล่นนะครับ ถ้าเป็นเครื่องดื่มอย่างอื่น แบบง่ายๆก็ร้านถัดๆไปครับมีอีกหลายร้านครับ ร้าน Mountain View เขาจะตกแต่ง ค่อนข้างดีกว่าร้านอื่นนิดนึง ไม่รู้ว่าขายเครื่องดื่มประเภท อะไรบ้างนะครับ ผมก็ยังไม่เคยนั่งเคยนั่งแต่ร้านริมสุดนู่นนะครับ ชอบไม่เหมือนคนอื่น ชอบไม่เหมือนใครนะครับนี่เห็นแล้วว่ารถเยอะนะครับ เนี่ย มีนักท่องเที่ยวมา มีหลายร้านนะครับอันนี้เมื่อกี้ Mountain View อันนี้ติดลมนะครับชื่อร้านติดลมนะฮะ ก็คงจะติดลมสมชื่อแล้วครับมีรถจอดอยู่คันนะฮะ นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งครับเดี๋ยวจะมีซุ้มนั่งริมน้ำนะครับ ร้านนี้ชื่อว่าร้านอะไรเอ่ย ไม่มีชื่อ <laughs> ไม่ได้ตั้งชื่ออ๋อนี่ฮะครัวจันงามนี่ แล้วก็มีละซุ้มนั่งอยู่ ริมน้ำนะครับ มีจอดรถอยู่ด้านขวามือ มีทุกร้านนะมีจอดรถขวามือนะครับฝั่งตรงข้าม แล้วก็มีอีก 2-3 ร้านข้างหน้านะครับเนี่ย ถ้าเราจากแหล่งนี้ไปก็จะเป็นน้ำแร่แม่วางไพลินนะครับ สถานท่องเที่ยวมีเยอะเหมือนกันนะครับใช้ได้ครับขับรถเล่นนะนี่ฮะจะมีนั่งริมน้ำอยู่นะครับ อันนี้ชื่อร้านอะไรเอ่ยนะ ก็จะมีรถเจ้าของร้าน มาก่อนลูกค้าชื่อร้านฮิมดอยนะอันนี้ร้านฮิมดอยนะฮะ ฮิมดอยอันนี้ก็อีกร้านหนึ่งนะครับอันนี้ชื่อร้าน My Friend นะ My Friend เหมือนว่ากำลังเป็นเจ้าของร้านนะครับ ข้างหน้านี้อีกร้านหนึ่งนะครับชื่อร้านเช็คอินอ่างเก็บน้ำห้วยมะนาว ครับ ที่จอดรถกับฝั่งขวานะครับนี่ ก็หมดแล้วนะครับโอเค จากนี้ไปก็จะออกไปข้างนอกแล้วนะครับก็จะประมาณสัก จากปากซอยทางไป ขี่ช้างล่องแพเข้ามาในนี้ก็น่าจะประมาณสัก3 กิโลนะครับ แล้วก็จากปากซอยไป เชียงใหม่ก็น่าอำเภอเมืองก็น่าจะประมาณสัก 25-27 กิโลอะไรประมาณนี้นะครับถนนก็ดีสบายครับเนี่ย เย็นๆเห็นภูเขา นะครับ ฤดูฝนนี่โอ้โหสวยงามมากครับ ขับรถเล่นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ขับไปจนถึงปากซอยนี้แล้วก็จะจบคลิปนะครับ คือถ้าปากซอยถ้าเราเลี้ยวขวาก็กลับบ้านนะครับ แต่ถ้าเราเลี้ยวซ้ายเนี่ยก็คือไปน้ำแร่แม่วางไพรินนะฮะ จะมีป้ายอยู่นะครับป้ายปากซอยนี้ว่า ไป น้ำแร่แม่วางไพรินนะครับเป็นอันนี้ฮะ ถ้าเราเลี้ยวขวาก็จะไปโน่นนะครับแต่ถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็คือกลับบ้านนะครับ รถก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ สบายสบาย ถนนโล่งๆสบายขับง่ายนะครับ อากาศดีนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ